สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนโรงเรียนบางวิทยาคมนะคะชั้นม หก เก้าค่ะ เอ่อ Bio Sphere ค่ะ เออเป็นพิธีกรค่ะค่ะ แขกค่ะ วิจัยและความ วิจัยและพัฒนาประมงการอุดรค่ะไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สำนักงานศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดของอุดรค่ะ
ความเป็นมานะคะ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชนด้านการประมง เป็นการขยายโอกาสให้เข้าถึงเทคโนโลยีด้านการประมงอย่างทั่วถึง และศึกษาโดยการฝึกปฏิบัติเป็นรูปธรรมแก่เกษตรกรอย่างเหมาะสมนะคะทำให้เกษตรกรได้ มีความมั่นใจในการประกอบอาชีพค่ะ
วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อเอ่อจัดตั้งเพื่อเรียนรู้ด้านการถ่ายทอดความรู้ทางเทคโนโลยี ด้านการประมง และเป็นศูนย์เครือข่ายให้บริการความรู้เทคโนโลยี ด้านการประมงในพื้นที่ที่รับผิดชอบนะคะ และที่สำคัญเป็นศูนย์แลกเปลี่ยนความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นและประสบการณ์ของบุคลากร ภาครัฐภาครัฐแล้วก็ฝ่ายชาวบ้านค่ะ คือแล้วก็กิจกรรม ที่ เดี๋ยวเราจะพาไปชมการเพาะเลี้ยงปลานิลกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
Everybody seems so vain.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่กระชังปลานะคะ คุณลุงเขากำลังเพาะไข่ปลาอยู่ค่ะ
ตัดก่อนตัดก่อน ค่ะมาดิ
เดี๋ยวนั่งไปเรื่อย
ทำไมไม่เอาผ้ามาลงด้วยล่ะ จับปลาเคาะด้วย ถ่ายรูปตัวมันก็จะพูดถึงว่ามาดูไข่ปลา
เอาไม่ดีมั้งครับ
เนี่ยสัมผัสเนี่ยลูกบอกได้ยังไง
คือตอนนี้กำลังทำใช่ไหมคะ
มีใครเอาเสื้อผ้าบ้างแพตตี้ใช่ปะ
นี่ไงบีมนี่ไงชุดเล่น
รีบลงไปไหม
ขอบคุณค่ะ แพตตี้เอาเสื้อมาเปลี่ยนนี่ลงเลย
ชุดนักเรียนเหรอ ว่า
Sexy lady
เขาจะถ่ายไว้นี่ไปพูด
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นการลุงเขาทำอยู่
ตอนพวกเขาดูดีค่ะ
อ้วนออกมา
นี่นะคะคุณลุงกำลัง เพาะไข่ปลา
พวกแกน่ะพวกแกพูดอะไรไปน่ะพวกแกจำไว้ด้วยเด้อ ต้องพูดใส่เป็นสาวแท็กอีกครั้งหนึ่งดิ
อ้นไม่ถ่ายใกล้ๆเหรอ
เขาซูมอยู่
อ้นมาถ่ายใกล้
เอาเลยให้หน่อย มันยืดหน่อยมันยืดหน่อยมันยืดหน่อย
เดี๋ยวมัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาปลาไปแล้ว
ๆมันทำนานมากเลยมันกระโดดหนีด้วย
ตรงไหน
ว่ามันสูงเนี่ยผมบอกมันสูงเนี่ย เลือก
โอ้กำลังกระทั่งไปได้มาตรฐานขนาดเลย
กุ้งด้วยเหรออ้น
ไหน อ๋อ
เอาแล้วเอาแล้ว หลายเติบแล้ว
กุ้ง
เดี๋ยว
เต็มเลย
ดูไง
คุณลุงกำลังทำอะไรอยู่คะ เริ่มคัดออก
ไป
อ๋อมีเรือด้วย
ไปมาเลย วัด
ตัวที่มันมีไข่
อ๋อ
เท่มากเลยอะ เรียกประมงกันปะ
เปลี่ยนเปลี่ยนชุดลงเลย
แพตตี้ไป
ไม่เอา
ส่งตัวแทน หน่วยกล้าตาย
ไม่ลองไม่รู้
ปลาแล้ว มีปลาด้วย ปลาขุน อ้อมมาถ่ายไหม
เดี๋ยวจะถ่ายวิธีนี้
บอกว่านี่คือตัวปลาใช่ไหม
เรียกอะไร
นะ
เคาะ
เพาะเหรอคะ
เคาะปลา
อ๋อ อ้นไทยคะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำดูนี่ก่อน
มาท่าดีๆ นั่งลงดีๆจะถ่าย
ปลามันอยู่ในปากเลยค่ะ
อม
อมไว้
ไข่มันอยู่ในปากปลาป่ะวะ
ก็นี่ไงปลาอยู่ในนี้
เดี๋ยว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 
นี่คือการเคาะได้ของปลา
ครับผม โอเคครับ โอเค น้องนะไปนั่งดีไหม
เต็มหน้าเลย
ไม่เป็นไร
ทำไมอ้วนจัง
อ่า
ต้องบอกว่าอะไรนะ
เอา รีเฟกเซียไปเลย
นี่คือไข่ปลาที่คุณพ่อออกมาจาก
ที่เคาะได้จากตัวปลานะคะ ก็จะมีไข่ก็เป็นตัวปลาออกมาเลย
ว้าวนี่คือ
ปลาทั้งหมด
ปลาลือออดครับ
ปลาค่ะไม่ใช่ลูกออสกระดิน เฮ้ยนี่ไงอ้นเอานั้นชัดกว่า มีปลาเต็ม
มันมีเป็นตัวด้วย
พูดติพูด
ไปตรงนั้นปะ
ตรงนั้นใช่ไหม
มาดูมาดูเมียผู้ นี่ผู้เมียตัวนี้
ดูยังไงคะ
ดูเพศดูเพศ
นี่
นี่ผู้
อันนี้คือเพศผู้
นี่เมียนี่ผู้
อันนี้เมีย
เออดูดูเพศมัน
มันไม่โฟกัสให้มา
เคาะบีบเคาะจากปากมันเหรอคะ
ครับมันไข่ออกมากว่าอมไข่มันเอง
แล้วรู้ได้ไงคะว่ามันไข่
เหมือนเราอมน้ำนี่ละ
แล้วรู้ได้ไงคะว่ามันไข่
เราก็จับตัวมันอมน้ำเราก็ เอาปากมันออกด้วย พอยัง
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับผม
Like I've been on a flight back to my hometown tonight. Something stops me every time. The D J plays my song and I feel alright. Put my hands up to play my song, the butterflies fly away. Nodding my head like yeah, nodding my head like yeah. Got my hands up to play my song, you know I'm gonna be okay.
Yeah. Party in the U S A. Party in the U S A. My hands up to play my song. The butterflies fly away. Like yeah, like yeah, like yeah. Play my song. You know I'm gonna be okay. Yeah. Party in the U S A. Yeah. Party in the U S A.
นี่เป็นระบบเพาะฟักนะคะ ที่ทำต่อจากการแยกไข่ค่ะ เราจะเปิดน้ำเพื่อไม่ให้ไข่มันทับกันนะคะ เป็นระบบกรองน้ำนะคะ แล้วก็เพื่อให้ปลาที่นี่กินเศษอาหารค่ะ
โฟกัสได้ไหม
เหมือนอ้นเลย
ตรงนี้ค่ะ เหมือน เห็นปลาไหมคะโอ้ย มันจะแสงสะท้อนน้ำ
อันนี้ ไม่เอาด้วยอ่ะ
มีสัตว์ด้วยอ่ะ
ไปหาเต่า ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เฮ้ยสาราด้วยอ่ะ
ไม่หาด้วยอ่ะ
เฮ้ยเต่ากี่ตัว
หลังจากระยะฟักตัวนะคะ พอปลายาวถึง สองถึงสาม เซน คุณลุงเขาก็จะเอาไปขายให้แก่ชาวเกษตรกรค่ะ โดยขายโดยสี่ถาดต่อ สามพัน บาทนะคะ เอ่อ สี่ถาดนี้ประมาณ หนึ่งหมื่น ตัวค่ะ
เป็นไงบ้างคะ เราก็พาไปชมวิธีเพาะปลาเพาะเลี้ยงปลาแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนที่ได้ชมวิดีโอนี้จะได้ความรู้และความเพลิดเพลินค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ จบแล้ว